ที่หมู่บ้านลุงไก่น้ำไม่ค่อยแรงนะครับ เปิดน้ำแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ติด ก็เลยดูจาก YouTube ครับผมใช้อุปกรณ์ตามนี้นะครับ ขวดพลาสติกที่เราดื่มหมดแล้ว แล้วก็ท่อ PVC 4 หุน 3 ทาง 4 หุน 1 ตัว เกลียวนอก 4 หุน 1 ตัว เกลียวใน 4 หุน 1 ตัว และท่อ PVC 4 หุนตัดเล็กๆ ไว้เป็นตัวต่อนะครับ ประกอบให้ได้ดังรูปนะครับสำหรับขวดโค้กก็เอาท่อ PVC ดันเข้าไปให้แน่นๆ และทากาวนะครับผมไม่ให้น้ำรั่วซึมนะครับ เมื่อได้อุปกรณ์ดังภาพแล้วเราก็มาประกอบกันเลยครับผม ขอบคุณครูอาจารย์ทั้งหลายที่ให้ความรู้มา เรามาลองทำตาม YouTube กัน นี่เขาให้ถอด ท่อส่งน้ำเข้าเครื่องทำน้ำอุ่นออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ประกอบอุปกรณ์ตามภาพนะครับ ใส่เทปพันเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดน้ำให้สะอาดก่อนจะได้ทากาวง่ายๆนะครับ ต่อตัวนี้เข้ากับท่อน้ำทางน้ำเข้าเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้เขาเรียกว่าเกลียวนอก4 หุนนะครับผมทากาวแล้วก็ไขให้แน่นอีกการรั่วซึมนะครับ จากนั้นก็เกลียวใน4 หุนใส่ลงไปก็ก่อนจะใส่ก็ต้อง เอาน้ำออกก่อนครับผมแล้วก็พันเทปพันเกลียว เพื่อ กันรั่วซึม นะครับผม ใส่เทปพันเกลียวเสร็จแล้วเราก็ เอากาวทานิดนึง ให้รอบๆหน่อยจากนั้นก็ ใส่เกลียวใน อันนี้เรียกว่าเกลียวใน4 หุนนะครับ และก็นำขวดโค้กที่ ประกอบไว้แล้วมาต่อได้เลยครับ หรือเราประกอบไปแล้วดังภาพนี้นะครับ นี่นะครับ และก็นำเกลียวนอกที่ต่อไว้กับท่อน้ำเข้า มาต่อเข้า ตามภาพเลยนะครับ เมื่อประกอบเสร็จจะเป็นภาพนี้นะครับผม นี่แล้วก็รอให้กาวแห้งครับ รอกาวแห้งประมาณ15 นาทีลองมาเปิดน้ำดูครับว่าติดไหมโอ้เครื่องทำน้ำอุ่นติดแล้วครับทุกคนใช้ได้ผลจริงๆขอบคุณกูรูจาก YouTube อาจารย์ทุกท่านลุงไก่ถือว่าให้เป็นอาจารย์ของลุงไก่เลยนะครับ และอีกนิดนึงเกี่ยวกับขวดน้ำที่จะมาใช้ต่อนะครับ ขวดโค้กนะครับต้องเป็นขวดโค้กนะ โค้กแฟนต้าสไปซ์ถ้าเป็นขวดน้ำยี่ห้ออื่นๆจะ เข้าปากขวดจะเข้ากับท่อ PVC สี่หุ่นไม่ได้ จะหลวมนะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อโค้กนี่จะเข้าดีแล้วแน่นมากเลย ทากาวหน่อยเดียว จะไม่มีน้ำรั่วซึมเลย ครับ คลิปนี้ก็ดูจากหลายๆ คลิปของท่านอื่นนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็มีประโยชน์มากๆ จริงๆ บ้านใครมีปัญหาน้ำประปาไม่แรงใช้ตัวนี้ คลิปนี้ดูได้เป็นตัวอย่างเลยครับ คลิปต่อไปติดตามกัน วันนี้ลุงไก่ไรเดอร์ปันสุข ลากันก่อน สวัสดีครับ